สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Shrouding the Heavens เกมมือถือ นิยายแฟนตาซีจีน จะเป็นแนว Idle อาร์ พี จี จัดทีมต่อสู้นะครับผม เกมนี้ก็ X เจ็ด Game แจกโค้ดแล้วก็มีส่วนลดเติมเงินนะครับ สำหรับที่ดาวน์โหลดท้ายคลิปนะครับอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay ครับ สำหรับที่การเล่นนะครับผมให้เรามากดที่ quest ซ้ายหน้าจอตรงนี้ก็ได้เนาะหรือว่าจะมากดที่ตรงนี้ก็ได้ครับเห็นไหมครับตรงนี้ อ่าเกมนี้เราจะเล่นผ่าน ด่านไปเรื่อยๆนะครับผมนะตอนนี้ผมก็อยู่ที่ด่านสิบสองเนาะอ่าแล้วก็จะมีรางวัลไอดอลให้เรากดรับเนาะตรงนี้เห็นไหมครับ กดรับได้เลยครับผม อ่ามันจะสูงสุดอยู่ที่สิบสองชั่วโมงนะครับผมนะเราจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็หินเลื่อนขั้นแล้วก็ทองอะไรพวกนี้เนาะอ่าเป็นทรัพยากรที่เอาไว้อัปเกรดตัวละครของเรานั่นเองนะครับกดรับได้เลย อ่าโอเคครับผม ผมอยู่ที่ด่านสิบสองเนาะกดท้าทายตรงนี้ได้เลยครับ อ่าเกมนี้เราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุดหกตัวละครนะครับผม อ่าตัวละครเกมนี้ครับผมก็จะมีทั้งหมด ห้าฝ่ายนะครับผมมีฝ่ายสีม่วงสีแดง อ่าสีขาวสีฟ้าอ่าแล้วก็สีส้มนะครับทุกคนนะ สำหรับสายอาชีพของตัวละครเกมนี้ก็จะมีทั้งหมดห้าสายนะครับทุกคนนะ อ่าสายที่หนึ่งสายโจมตีกายภาพจะอยู่ด้านหน้าเลยนะครับผม อ่าถัดมาสายเวทครับอยู่ตรงกลาง ถัดมาสายซับอยู่ด้านหลังสุดเลยนะครับ ถัดมาจะเป็นสายเวทกึ่งโจมตีกายภาพนะครับโคตรโกงนะบอกเลยผมสายนี้นะ เป็นได้ทั้งตัวเวทแล้วก็ ตัวโจมตีกายภาพนะครับผมนะ สายที่ห้าสายสุดท้ายผมก็จะเป็นสายแท้งนั่นเองนะครับผมนะเกมนี้ผมมันจะจัดตำแหน่งตัวละครให้เราเองเลยเนาะอย่างเช่นของผมเห็นนะครับผมใส่แท้งสองตัวมันก็จะจัดให้เราอยู่ด้านหน้าเลยนะครับผมนะ อ่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าพลังรบของทีมเรานะครับผมนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของศัตรูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สายต่างๆเนาะถ้าเรานะผมจัดทีมตามที่ ระบบนะผมมันกำหนดให้ตรงนี้มันก็จะบวกคะแนนพวกโบนัสแล้วก็ออร่าทีมไปด้วยนะครับทุกคนนะ อ่าโอเค จัดทีมเสร็จครับผมกดท้าทายตรงนี้ได้เลยครับ อ่าเกมนี้มันจะโจมตีให้เราอัตโนมัตินะครับผมนะ รูปแบบการต่อสู้จะเป็นแนว Turn Based นะทุกคนนะ มีระบบเร่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่คูณสองตรงนี้ครับ เป็นไงผมภาพโคตรสวยนะทุกคนนะ อ่านะครับเป็นเกมของ จีนอีกหนึ่งเกมนะทุกคนนะที่เอามาจากนิยายแฟนตาซีเนาะ นี่ครับผม ใช้ skill ครับ กราฟิกโคตรดีครับผมบอกเลยสำหรับเกมนี้นะ เป็นไงครับผม skill โคตรโหดบอกเลย ครับตัวนี้จะเป็นตัวเวทกึ่งกายภาพเนาะ ultimate ครับ นี่เรียบร้อย นี่สายเวทครับ ถ้าเกมนี้ผมมีภาษาไทยเข้ามาผมว่าคนไทยนะผมน่าจะเล่นเยอะนะ อันนี้ก็รอติดตามทุกคนนะในอนาคตมีแน่นอนครับผมสำหรับภาษาไทยเนาะ ของ X เจ็ด Game นะครับผม นี่พอเราชนะผมก็จะได้รับ อี พี นะครับให้กับตัวละครของเราแล้วก็จะได้รับทรัพยากรต่างๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนึงครับนี่จบตีไป ตัวนี้ตัวแท้งนะทุกคนนะ จะสร้างโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมเนาะด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกายภาพนะครับ ที่เป็นจุดสามจุดตรงนี้จะเป็น เกรดให้ไม่ตายนะทุกคนนะถ้ามันเต็มสามจุดก็มันจะใช้อัลติเมทนะครับผม ตัวแท้งผมสองตัวนะทุกคนนะสร้างโล่ทั้งสองตัวเลยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ เรียบร้อยครับ อัลติเมทมา พวกตัวละครเราไปสุ่มที่ตู้กาชาเอานะทุกคนบอกเลยผมเกมนี้เลทกาชาโคตรดีครับทุกคนนะ มีโอกาสออกห้าดาว โอกาสเยอะอยู่นะนะครับตัวนี้ผมสุ่มสิบโลเองเนาะตรงนี้ห้าดาวนะไอตัวที่เป็นสายเวทกึ่งกายภาพนะครับ เกมนี้ก็ผมบอกเลยเนาะถ้าใครจะเล่นนะ ต้องมีตัวแท้งแล้วก็ตัวซับนะไม่งั้นเล่นยากครับอ่าชนะครับผมโอเค ไปครับ ก็จะให้เราเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆเนาะตรงนี้ไหมครับ มันก็จะมีค่าพลังแนะนำเราอยู่เนาะถ้าเป็นสีแดงแบบนี้ก็ อาจจะเสี่ยงหน่อยนะครับผมนะศัตรูมันจะเก่งนะ ตรงนี้ก็จะเป็นของรางวัลนะครับของรางวัลที่เราผ่านด่านเนาะสามารถกดรับได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรางวัลบอทนะหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะครับผมสามารถกดรับได้นะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นการจัดอันดับการผ่านด่านเนาะอันดับหนึ่งครับผมอยู่ที่ด่านสองร้อยนะ โคตรโหดบอกเลยครับผมคนนี้โอ้โห ตัวละครครับดู อย่างโหดครับผมเดี๋ยวเรามาดูระบบตัวละครครับ นี่ครับผมระบบตัวละครนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู ตัวละครเนาะที่มีอยู่ในเกมนะครับผมนะ ที่ ตึงสุดๆก็จะคือพวกนี้เห็นไหมครับที่เป็น พวกการ์ดสีส้มพวกนี้เนาะเนี่ยเห็นไหมครับพวกนี้เลยนะครับที่ เป็นตัวละครที่ ดังๆเนาะที่มาจากเทพนิยายของ ไอตัวเรื่องนี้เนาะ นี่ครับแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า นิยายในชื่อภาษาไทยมันชื่อว่าอะไรนะทุกคนนะ นะครับพวกการ์ดสีส้มพวกนี้ครับผมเก่งทุกตัวนะครับ เห็นไหมครับผมได้มาหนึ่งตัวแล้วไอตัวกึ่ง เวทกึ่งกายภาพเนี่ยตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครเนาะ สำหรับ ระบบอัปเกรดตัวละครนะครับผมช่องนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวละครเนาะมันก็ จะมีค่า stat ต่างๆเนาะจะเป็นค่า เอ ที เค เอช พี อะไรพวกนี้เนาะมันจะเน้นที่ตรงไหนเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าฝ่ายเนาะ ฝ่ายแล้วก็จะเป็นสาย สายของตัวละครเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวละครสี่ดาวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น skill นะ skill ต่อมาก็จะเป็นระบบอัพเลเวลของตัวละครนะครับผม สามารถกดอัพเลเวลจะใช้ อ่า อี เอ็กซ์ พี เนาะในการอัพนะครับต่อมาก็จะเป็นระบบอัพดาวตัวละครนะครับผม ให้หาตัวซับมาเนาะแล้วก็หาเศษมานะ ถ้าเราอัพดาวทุกคนมันก็จะบวกค่า stat ต่างๆปลดล็อกสกง skill อะไรต่างๆเนาะแล้วก็ ระบบตรงนี้ก็จะเป็นการใส่ rune การใส่อาวุธพิเศษอะไรพวกนี้เนาะ เราเล่นไปเรื่อยมันก็จะปลดล็อกเองนะครับผมตรงนี้เนาะ หลายตัวนะสำหรับตัวละครของผมนะเห็นไหมครับ แล้วก็แจกโคตรเยอะนะเกมนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู ระบบกาชาปองเนาะตรงนี้เห็นไหมครับรูปต้นไม้ตรงนี้เนาะ กาชาปองก็จะมีอยู่ สองตู้นะตอนนี้นะครับมีตู้ตัวละครแล้วก็ตู้หาอาวุธเทพเนาะยังไม่เปิดนะ น่าจะเลเวลเจ็ดสิบเก้าหรือว่าผ่านด่านเจ็ดสิบเก้าหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ สำหรับตู้กาชาปองนะครับผมเห็นไหมครับมันมีโอกาสออกพวกตัวละครการ์ดสีส้มนะที่อยู่หน้าตู้เลยนะครับทุกคนนะเห็นไหมครับ สุ่มครบห้าสิบครั้งการันตีแน่นอนครับทุกคนนะ อ่าตัวละครระดับ การ์ดสีส้มหรือว่าระดับตำนานนั่นเองเนาะอ่าโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาต สุ่มให้ดูเลยละกันเรามาดู rate การออกก่อนตรงนี้ rate การออก rate การออกอ่ามันไม่ใช่นะอันนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามา ลุ้นกันเอาเองก็ได้นะทุกคนโอเค ผมจะสุ่มสิบใบนะ ตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูอ่าตรงนี้ครับผมตรงนี้ตรงนี้ โอเค rate ในการออกการ์ดสีส้มครับผม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ โคตรน้อยเลยครับผมแต่มันมีโอกาสออกอยู่นะทุกคนนะ อ่าเรามาสุ่มดูโอเคมาครับสิบใบครับ มาครับผมจะใช้เพชรในการซื้อเลยแล้วกันมา ปึ๊บ แอนิเมชันก็จะประมาณนี้ครับ มาครับผม ลุ้นดูครับ เอ้าแสงสีส้มแบบนี้ครับ เฮ้ยอะไร เป็นอาวุธนะเมื่อกี้นะครับ โอ้โหการ์ดส้มมาครับทุกคน น้องหัวม่วงครับโอ้โหมาแล้วครับผมหนึ่งตัวนะบอกแล้วครับผม เด็กกาชาโคตรดีครับ อาจจะเรามาสุ่มอีกหนึ่งครั้งครับเห็นไหมครับน้องหัวม่วงเนาะ ตัวละครหน้าตู้เลยนะครับผมนะ เป็นฝ่ายสีขาวนะทุกคนโอเคอีกสิบใบครับลุ้นดูนะ ปึ๊บ ขึ้นแสงสีส้มไหม เอ้าออกอีกแล้วครับ ใช่หรือเปล่าโอ้โหไม่ออกครับ แม่งหลอก การ์ดม่วงครับทุกคนอ่าการ์ดม่วงก็โอเคอยู่นะถ้าเราหาตัวซ้ำเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้หมดเลยแล้วกันเนาะ เปิดให้ดูแบบสดๆเลยแล้วกันนะครับ มาดูครับผมอ้าวแสงสีส้มครับผม กด skip เลย มาดูครับ ได้ตัวไหน เอ้าได้ไอตัวที่เป็นสายเวทกึ่งกายภาพเนาะเอาได้ตัวซ้ำมาครับทุกคน อันนี้เอาไว้อัพดาวเนาะเห็นไหมครับ rate กาชามก็ไม่ได้แย่นะทุกคนเห็นไหมครับถ้าสุ่มอีกสิบเอ็ดครั้งการันตีได้แน่นอนครับผม อ่าอันนี้ก็เรามาสุ่มดูนะครับผมนะ สำหรับกาชาปองเกมนี้ ไม่ได้แย่นะครับทุกคนนะแล้วก็จะมีระบบการลงดันจง dungeon อะไรต่างๆเนาะการไต่หอคอยอะไรพวกนี้นะครับมีนะ สไตล์ของเกม Idle อาร์ พี จี เนาะนี่ก็จะเป็นระบบ กระเป๋าของเรานะตรงนี้นะครับ แล้วก็เกมนี้แจก gift code นะทุกคนนะ วิธีเติมโค้ดมาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่การตั้งค่าตรงนี้ นะครับเป็นรูปห่อของขวัญตรงนี้เนาะ โค้ดเราหาได้จากไหนอ่านี่ครับสวัสดิการ หลักของขวัญนะครับถูกอ้างสิทธิ์กดได้เลยเห็นไหมครับแจกสี่โค้ดเนาะกด การป้อนข้อมูลครับจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้เรากดคัดลอกโค้ดแล้วก็มา วางที่ช่องตรงนี้ได้เลยนะครับจากนั้นก็กรอกให้ครบทุกโค้ดนะอ่านะครับ แค่นี้เองเนาะ สำหรับโค้ด item นะครับผม กดออกครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม login อ่า เจ็ดวันเนาะอันนี้จะเป็นกิจกรรม เจ็ดวันนะให้เราทำ quest นะทุกคนนะแจกตัวละครน้องคนนี้ นะครับน้องคนนี้เนาะกิจเจ็ดวันนะครับ แล้วก็จะเป็น อ่ากิจกรรมล็อกอินนะครับเจ็ดวันเห็นไหมวันที่สองเราสามารถเลือกตัวละครได้นะทุกคนนะเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมการ์ดส้มนะทุกคนนะนี่ เลือกได้เลยนะครับผมนะผมว่าตัวตึงๆนะเนี่ยสามตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ย สามตัวนี้ครับตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม ตัวนี้แหละนะครับโคตรตึงบอกเลยครับนี่ สามตัวนี้นะครับถ้าใครจะเล่นเนาะ แล้วก็ให้เราไปสุ่มหาได้จากตู้กาชาหรือไม่ก็หาตัวซ้ำจากวันที่เจ็ดก็ได้เห็นไหมครับ เนี่ยมันก็แจกตัวกาชาเรื่อยๆนะทุกคนนะเห็นไหมครับ ที่เจ็ดเราก็มาเลือกได้นะ ใครชอบตัวไหนก็เลือกได้เลยนะครับผมอ่า บอกเลยครับผมแจกโคตรเยอะเกมนี้นะครับ ต่อไปผมขออนุญาต สอนวิธีการเติมเงินผ่านแอป X เซเว่น Game เนาะ ให้เลือกแพ็คที่ต้องการที่จะเติมได้เลยครับผมอย่างเช่นผมจะเติมแพ็ค สามสิบหยวนเนาะกดติ๊กเข้าไปครับ เกมนี้มันจะมีส่วนลดคูปองให้เราอยู่เนาะเห็นไหมครับส่วนลดจะลดให้เราอยู่นะตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ ขั้นต่ำเนาะจะมีขั้นต่ำอยู่นะสมมุติว่า เราเติมขั้นต่ำสามสิบหยวนมันก็จะลดไปห้าหยวนเนาะตรงนี้เห็นไหมครับ แต่มันยังไม่แจกคูปองฟรีนะทุกคนนะ นะครับ รออัปเดตนะครับให้เรามาเปลี่ยนที่การชำระเงินตรงนี้ สกุลเงินเลือกเป็นเงินบาทไทยครับวิธีการชำระเงินมีหลายช่องทางนะ TrueMoney Wallet Bank Transfer PayPal แนะนำให้เติมผ่าน TrueMoney Wallet นะครับสะดวกกว่าเนาะกดติ๊กกดย้อนกลับจากนั้นก็กดชำระเงินได้เลยครับ วิธีการเติมเงินผ่านแอป X เซเว่น Game ก็ง่ายๆแค่นี้จบครับผม อ่าแล้วก็ X เซเว่น Game มันจะมีฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการแปลภาษาเพิ่มความเร็วนะครับ booster อะไรพวกนี้เนาะ ฟังก์ชันเพิ่มความเร็วผมแนะนำให้กดใช้นะครับผมของเกมนี้เนาะไปที่ประมาณคูณสามหรือว่าคูณสิบอันนี้ก็แล้วแต่นะทุกคนนะเพราะว่าตอนที่มันต่อสู้มัน อ่ามันต่อสู้นานนะสำหรับเกมนี้ทุกคนนะใช้เลขความเร็วอาจจะดีนะครับ อ่าลองมาเล่นดูนะผมสำหรับเกมนี้เนาะอ่าเป็นเกมแนว Idle อาร์ พี จี เนาะรูปแบบการต่อสู้จะเป็น Turn Based นะครับผมนะ เรามาเล่นดูนะครับผมผมขออนุญาต อ่าเอาตัวละคร ตัวใหม่เนาะ โอเคเดี๋ยวเอา เอาตัว ตัวนี้ออกก่อนนะ ตัวที่เป็นตัวแท้งเนาะตัวนี้เอาออก เปลี่ยนมาแบบนี้เลย นี่ปึ๊บ เคลื่อนย้ายครับ นี่ โอเคอ๋อตัวนี้ก็ตัวเป็นตัวกายภาพกึ่งแท้งนะทุกคนโอเค ก็ต่อสู้ไป นี่ครับผมภาพโคตรสวยนะอ่าลองมาเล่นดูนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะ ใครที่สนใจนะครับผม อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับขอเล่นเกมอยากสนุกครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับพอเรามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกมแล้วนะครับผมสิทธิพิเศษที่เราจะได้รับ อ่าได้รับ Gift code หรือว่าโค้ดไอเทมทั้งหมด สี่ โค้ดนะครับผมสามารถนำเข้าไปเติมในเกมได้เลยนะครับ รับไอเทมเพียบ อ่ะแล้วก็จะมีส่วนลดเติมเงินนะครับ ขั้นต่ำ สามสิบ หยวนขึ้นไปเนาะจะมีส่วนลดนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับผม อ่าเกมนี้จะเป็นเกมแนว Turn Based นะครับผมเป็นนิยาย อ่าแฟนตาซีของจีนนะครับผมนะ ให้ทุกคนมากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ตรงนี้ครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จ ทำการติดตั้งครับ ติดตั้งเสร็จจะขึ้นคำว่า Open ครับผม กดเข้าเกมได้เลยครับ